สวยยังสวยยังคะคนสวยสวยไหม อ้าวง่วงเหรอไปนอนต่อ <laughs> ง่วงก็ไปนอน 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 ไหนหันหน้ามาให้พี่ๆเขาดูสวยๆความสวยงามดิดูซิตื่นมาแล้วสวยขนาดไหน เนี่ยตื่นมาแล้วก็สวย โอ้ ไอ้ไอ้ที่ที่ที่ ที่อ่ะไปรอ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  ไปรอไปรอไปรออ้าว <laughs> ไปรอในเต็นท์ไปไปรอ ไปไปรอในเต็นท์ ไปเร็วเต็นท์อยู่ไหนไปแล้วนั่งรอก่อนอึ๊บไปหยิบถุงขนมแล้วไปรอเลย เออหยิบถุงขนมแล้วไปรอ อืม ไป ไป เออนั่นแหละ อืมไป เสร็จเออ ใส่ข้าวกินเอาไปใส่ข้าวกินไป ไปเลย อ่ะ โอ้ไหนดูดิชามข้าวหรือเปล่าน่ะใช่ชามไหนขอดูซิใช่ชามข้าวไหม อ๋อโอเคไปครัวได้ไปเลย รู้เรื่อง เดี๋ยว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน หนูฟังแม่นะหนูไปเอาถุงขนมที่เอามาเมื่อเช้านะถุงขนมหนูนะถุงขนมที่หยิบมาเมื่อเช้านะมันรอมันรออยู่เนี่ยให้สั่งอ่ะ เออยังพูดไม่จบเลยเอามาอ่าแล้วเอาชามมาด้วยเอาชามมาได้เอาชามมาใส่ เออ เอามารับปากว่าจะให้ก็ให้เอามาทางนี้ค่ะอ่ะรอรอก่อน เนี่ยเห็นไหมคะเศษขนมที่เขาถือมาอ่ะ ค่อยๆค่อยๆ เกี่ยง อืมอืม อ่ะเดี๋ยวหมุนให้อ่ะ เลียให้เกลี้ยงอ่ะเกลี้ยงไม่เหลือ หมดยังคะอ่ะ มาเอาล้างปากหน่อยพาเพลิน อืมไป อืมอืมไปดมเขามาเน่มาเน่มาเน่ ไปแท่ไปรับเขาเลยอ่ะให้เห็นหน่อยนึงนะ อ่ะพร้อมกันทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะไปให้เห็นแล้วนะอ่ะไป นู่นเออเออ เก้น ไทเกอร์มาลุมทำไม เออ นี่ อ้าวเนี่ยลุมกันเลย กินข้าวกันมาแล้วไม่ใช่หรอที่บ้านมีข้าวนี่ ใช่ไหม เออ ฉี่โอ้โห หนูเมื่อยใช่ไหมหนูหมดแรง โอ้หนูว่ายน้ำมาเหนื่อยว่ายหรือว่าเดินเล่นรอบสระ ไปเลย เออ อ่ะปะไปยัง ไปยังหืมจะต้องแถแม่อีก อ่ะไปเหอะไปอย่าป้าเขาก็ปิดร้านลูก ไปไปบอกป้าก่อนเหรอ
มา
อ่ะบอกป้าก็บอกป้าก่อนมา
ไปไหนล่ะ
อ่ะบอกป้าก่อน
มา
อ่ะบอกป้าก่อน
ไปยัง ไปยัง
เออ
ไปนอนแล้วนะไปนอนแล้วใช่ไหม
อื
ไปนอนแล้วใช่ไหมหืม
ม อือหือ
นอนแล้วใช่ไหม
อ่ะป้าป้าพอแล้วป้าลูกมาส่งลูกค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเจอกันบนห้องป้า อ่ะไปเร็ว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 
ไปขึ้นบ้าน
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปขึ้นบ้าน
ไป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 โอ้ยเก่งเก่งนี่ไงเขามาส่งแล้ว
เร็วนี่มานี่
ไปไปเขามาส่งแล้วเออ ไป กลิ่นสัตบัน
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเอ้ยหรือกลิ่นมาดอกพัฒนา ไปเร็วไปลูกขึ้นบ้านลูก ไป ขึ้นบ้าน ไป อึบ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 เออ ไป ตะตุ้มตุยตะตุ้มตุยเออ มา เชิญ ไป เสร็จเสร็จเสร็จ เดี๋ยวได้มานอนพักต่อ เพลินหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ พาเพลินหายไปไหนอ่ะแม่จะให้กินหนมนะ <laughs> เอาไปรอตรงไหนอ่ะไปรอตรงไหนล่ะ เออไปสิ เอาไปรอแล้วก็สวัสดีสวยๆด้วย
ไหน
อ่ะ สวัสดีสวยๆ อีกข้างหนึ่ง ยังไม่ถึงอ่ะ yes yes <laughs> ทำไมน้ำลายหยดขนาดนั้น ฮะ นี่จริงๆแล้วเพิ่งได้กินกับป๊าไปนะเนี่ย
อืม
โอ๊ย
โอ้โหย
อุ้ย พาเพลิน
อะไรเนี่ย
เราอยากขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะไปเลยไปเข้านอน
มามามานี่มานี่กันเลย
ไปเลยไปเลยเข้าที่เลยไปหาป๊า
มามามกอดเลยเร็ว
ไปให้ป๊าก่อนเลยเนี่ยพี่เอ็มเขาทำแปรงขนมาให้สวยงามเลยเนี่ยเอาไป เออเออไปให้ป๊ากอด
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่
เออ
เดี๋ยว
ไม่ละ
ลงมานี่
งองแงละ
นี่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
อ่ะซบเร็วซบก่อนเร็วจะปิดฉากแล้ว
ลงก่อน ลงก่อนเร็ว เร็วลงก่อน ลงก่อนอือ
เอ อ โอเค ฝันดีค่ะค่ะทุกคน เอ้ย